ตับครับ นี่ ผักอีเลิศ เนี่ย ใส่จั่งซี้ เนี่ย นี่ ลองเบิ่งเนี่ย หูย เป็นตาแซ่บแท้วะ อืม กะสวัสดีด้วยนะครับผม มื้อนี้ก็อยู่กับอ้ายคำโออีกเช่นเคยครับ มื้อนี้ก็นี่ครับ เมนู ซอยจุ๊ครับผม กะ หมู่มันอยากเห็นนะครับ กะ อยากเห็นผมกินซอยจุ๊เพิ่นเพิ่นว่า เอาอยากเห็นก็สิซอยให้เบิ่ง เนี่ย บ่ต้องเว้าหลายครับ ไปได้เนื้อมา เนื้อก็บ่ค่อยงามปานใด ขออนุญาตซอยซะก่อนเนาะครับผม ครับ กะ ซอยเป็นที่อันสำเร็จแล้วเนาะครับ กะ ต่อไปกะ อ้ายคำโอสิบ่เว้าหยังหลายครับ กินได้เลยครับ อันดับแรกกะ คุยแจ่วซะก่อนเนาะ นี่แจ่วแจ่ว ข้นๆเลย ปาง อืม อืม ขมดำดำ อืม ผัก ผักมื้อนี้ก็สิมีผักอีเลิศ อืม ผักหอม มื้อนี้ผักได้มาหน่อยครับ เนื้อก็ได้มาหน่อย นี่ อืม อืม บักแตงก็มีหน่วยเดียวแหม <laughs> อืม แค้นไหม ขอน้ำ น้ำไอ้เลมอน น้ำผึ้งเลมอนเนาะครับ กินต่อ อืม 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 หาของหาน้ำมากินนำกันครับ เบิ่งน่ะ มันได้มันบ่งามไหม สามสิบกีบครับ เอาผักขี้ริ้ว แผ่นบูบู อืม จางพอเอือ อืม อู้ อืม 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 กึดกึดดีขนาด เออกินน้ำเก๊กฮวยก็ลืมนะ เจ็บคอ อ้าย อ้าย เอา ตอนใหญ่ๆเลย คุยครับ อืม แซ่บ อืม ตับ ตับก็ได้มาสามตอน เออไปสวย บ่ทันเขา อืม ตับ คุยกินจั่งซี้เลยเนี่ยอืม อืม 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 ตับครับ นี่ ผักอีเลิศ เนี่ย ใส่จั่งซี้ เนี่ย นี่ ลองเบิ่งเนี่ย หูย เป็นตาแซ่บแท้วะ อืม อื้อหือ เข้าท่า อืม คันแท้นา อืม อืม จวดดีขนาด ยำบ่ขาดก็เตะลงโกโลดครับ อืม เนี่ย อืม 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 อ้าย เข้มคอ อืม นี่ อืม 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 น้ำลงไปอ่ะอืม อืม อืม ครับ กะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม อิ่มแล้วบ่แม่นหยังดอก ครับกะ คลิปต่อไปถ้าอยากให้ผมกินหยังกะ เม่นๆมาได้ครับ ผมก็สิพยายามหามาให้สู่กินแหละ คลิปต่อไปสิเป็นหยังกะถาเบิ่งกันครับผมกดติดตามคลิปนี้ด้วยครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย